ก็ปฏิบัติตามกฎหมายของบตรก็สั่งมานะแล้วก็ท่าน รองรองเบิ้มมารอง เจริญสิทธิ์เขาคุมเรื่องการสอบสวนอยู่ก็ให้นครบาลเป็นหัวแรงท่านรองรองหนุ่มนะฮะส่วนพวกเราก็มีหน้าที่ช่วย อยู่เย็นเป็นสุขดีเมื่อกี้เข้าไปเยี่ยมมาก็
ค่ะ ค่ะ
อยู่เย็นเป็นสุขครับ
ผู้ชายคะตกลงข้างในมีกี่คนนะคะที่
เอ๊ะเมื่อวานยี่สิบเท่าไหร่แล้วนะยี่สิบสามมามามาอีกสอง
ค่ะ
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม
ของนครบาลนะอย่ามาถามผม
ค่ะ
อันนี้แต่ผมมาดูแลเรื่องความความเรียบร้อยเรียบร้อย ในฐานะที่ ตชดก็อยู่ในเขตเรานะก็มาช่วยดูแลเอากำลังมาช่วยแล้วก็เดี๋ยวกำลังเราต้องกลับถอนเพราะเรามีภารกิจ หลาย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 ภารกิจ
เมื่อเมื่อตอนประมาณตีสี่ นะครับว่ามีเหตุผลชอบธรรมเพียงใด เนื่องจากว่าการอ้างว่าเกิดความไม่สงบจากการชุมนุมของประชาชนนักศึกษาเนี่ยไม่น่าจะสอดคล้องกับความเป็นจริงเพราะว่าตลอดเวลาทั้งวันที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าการชุมนุมของนักศึกษาประชาชนเนี่ยพยายามนะครับอดทนอดกลั้นนะครับจากการยั่วยุ นะครับแล้วก็ใช้แนวทางที่สันติมาโดยตลอด ครับรวมทั้งพยายามหลีกเลี่ยง เส้นทางนะครับการเคลื่อนขบวนไม่ให้กระทบกับ ขบวนเสด็จนะครับซึ่ง เอ่อเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกหยิบยกมาเป็นข้อกล่าวอ้างสำคัญในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยว่า มีการ กระทำที่กระทบกับขบวนเสด็จซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวทราบดีว่าเมื่อวานเนี่ย การเคลื่อนขบวนพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด
ได้เข้าถึงทนายกี่คน ได้มีโอกาสติดต่อกับญาติมิตรแล้วหรือยังแล้วมีจำนวนอื่น ที่ ยังไม่มีความชัดเจนจากทางผู้ใช้อำนาจแล้วก็ทางรัฐบาลว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างก็ต้องการที่จะมา ดูแลสถานการณ์มาพูดคุยแล้วก็ขอความชัดเจนตรงนี้ว่ามีใครอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างขอพรรคก้าวไกล แล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านอีกจำนวนหนึ่งก็จะมาช่วย หลักประกันตัวให้กับ คนที่ จับอยู่ข้างในนะครับ สำหรับสถานการณ์เนี่ยเราต้องตั้งคำถามกับความชอบธรรมทั้งทั้งที่แกนนำเมื่อคืนก็พยายามลดความตึงเครียดลงแล้วพร้อมที่จะ ตรง กับ การที่จะตามไป ในต้น ส่วนที่สองก็คือสิบแปด ที่ได้พูดคุยแล้วก็เป็นนักศึกษาส่วนใหญ่ หลายคนเนี่ย มาเป็นครั้งแรกที่ได้รู้จัก
ตอนนี้ได้พบ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ส่วนคุณอานนท์กับที่คุณ ท่าน ต้อง ได้ได้ ต้องไปที่เชียงใหม่ ซึ่ง ดูน้องๆก็บอกไม่ไม่รู้ว่าประกาศพรกฉุกเฉินนะสิบแปดคน แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นเป็นผู้ ที่มี หมาย